เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็ถึงได้บอกว่าการเมืองเนี่ยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้สามารถเกิดได้ทุกหน้า มิตรแท้ไม่มีศัตรูที่ถาวรนี่ไม่มีสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกันได้เพราะฉะนั้นคงต้องจับตาดูค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคการเมืองใหม่เนี่ยจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงกระแสในตอนนี้ในสโคปของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของกลุ่มพันธมิตรเรื่องของนปช.นัดเตรียมระดมพลกันแล้วนะคะรวมไปถึงประเด็นรัฐประหารนี่กระแสก็แรงมากแต่ถ้าเราลองมองดูทั่วโลกในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องของภัยพิบัติแต่ไม่น่าเชื่อว่ากระแสตอนนี้กลายเป็นเรื่องของการชุมนุมเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาตะวันออกกลางจนถึงขั้นก่อการจลาจลมีผู้คนล้มตายกันเป็นจำนวนมากเริ่มตั้งแต่มีตูนิเซียอียิปต์เยเมนล่าสุดค่ะจอร์แดน ถ้าเราจะมาดูเอ๊ะทำไมถึงเกิดการก่อการจลาจลอะไรขึ้นมาหลากหลายจังหวัดหลากหลายประเทศขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยมองว่าหนึ่งเลยเรื่องของความยากจนคนว่างงานสินค้าแพงประชาชนเรียกว่าเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ผู้นำและนักการเมืองที่ผูกขาดอำนาจกลับมีการโกงกินกันซะจนสบายค่ะอิ่มหนำกันเต็มที่เหตุปัจจัยสำคัญในหลายๆประเทศที่เกิดการจลาจลกันเกิดขึ้นเนี่ยคือมีผู้นำที่เป็นเผด็จการเรียกว่าครองอำนาจกันเสวยสุขมาอย่างยาวนานจนลืมประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศอย่างปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำทางสังคมปัญหาเรื่องของปากท้องไร้โอกาสไร้สิทธิไร้เสียงไร้ความยุติธรรมแหมเห็นแล้วเนี่ย คล้ายๆเหมือนกับประเทศไทยในหลายๆเรื่องเลยนะคะคุณผู้ชมแต่คนส่วนน้อยเนี่ยจะเห็นว่ากลับมีชีวิตที่ดีร่ำรวยสุขสบายดูอย่างการชุมนุมขับไล่ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศอียิปต์หรือว่าจอร์แดนหรือตูนิเซียเองก็ตามเนี่ยนะคะ ทำให้เหมือนกันว่าการชุมนุมขับไล่นายกรัฐมนตรี ไม่สามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำอย่างเช่นคนว่างงานสินค้าแพงเองก็ตามเนี่ยลามไปถึงการต่อต้านการได้มาจากนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะโดยเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแทนการแต่งตั้งจากกษัตริย์จอร์แดนเพื่อปฏิรูปการเมือง เห็นหลายๆชัดเลยแหละค่ะว่าการเมืองแต่ละประเทศนี่ก็มีความเหมือนแล้วก็มีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันซึ่งการลุกฮือของประชาชนทุกประเทศก็ล้วนมาจากความล้มเหลวนะคะในการบริหารประเทศของรัฐบาลที่เรียกว่าอยู่นานเกินไปแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้มีแต่นักการเมืองที่อยู่ดีกินดีแล้วก็คอร์รัปชันอำนาจไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดแม้แต่รัฐบาลประชาธิปัตย์เองก็ตามล่ะค่ะคุณผู้ชม หลายๆสำนักเนี่ยมีการออกมาเตือนกันล่วงหน้าไว้เลยบอกว่า การพยายามที่จะซื้อเสียงด้วยโครงการประชานิยมต่างๆและทำมาเป็นสร้างภาพใหม่ในแบรนด์ของประชาธิปัตย์เปลี่ยนชื่อให้สวยงามว่าประชาวิวัฒน์เนี่ยนะคะแล้วก็มาโยนภาระให้กับชนชั้นกลางในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างค่าไฟฟรีถ้าใช้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด ไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าเกินเนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยก็มาจ่ายแทนคนที่ใช้ไม่ถึงเกณฑ์เหล่านี้เป็นต้นเลยมองว่าเป็นการผลักภาระไปให้กับชนชั้นกลางสุดท้ายมีการวิเคราะห์กันของว่าจะส่งผลให้กับประเทศไทยเนี่ยเกิดช่องว่างเกิดขึ้นระหว่างคนรวยกับคนจนกลายเป็นว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมตอนนี้ที่ทางคุณอภิสิทธิ์พยายามที่บอกว่าเนี่ยผมจะมีการปฏิรูปความเหลื่อมล้ำจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้จะปฏิรูปประเทศไทยเห็นเป็นรูปธรรมอย่างแน่นอนต่างๆเหล่านี้กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเพียงแค่การพูดลมปากผ่านมาผ่านไปไม่สามารถที่จะทำได้จริง แล้วก็บอกว่า ความรวยกับความจนเนี่ย ระยะห่างเนี่ยนะมันจะถ่างออกไปเรื่อยๆเพราะว่าชนชั้นกลางเนี่ยจะถูกทำลายซึ่งนำไปสู่ความไม่สงบในที่สุดเพราะฉะนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยกลุ่มพันธมิตรแม้ว่าเงื่อนไขในการที่ออกมา ขับไล่รัฐบาลเนี่ยฟังดูแล้วมันจะออกบ้าๆสักเล็กน้อยเพราะว่ามันไม่มีรัฐบาลไหนที่จะทำได้เห็นได้ชัดว่าประเด็นเนี่ยมุ่งจะขับไล่อาจจะขาดไร้ซึ่งเหตุผล ไม่รู้ว่ามุ่งไปสู่การรัฐประหารหรือเปล่าหรืออย่างไรหรือเพียงแค่ต้องการที่จะเรียกกระชากเรตติ้งของพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา แต่เหล่านี้เนี่ยแน่นอนค่ะว่าแรงกดดันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปสู่พรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนตอนนี้เนี่ยในพรรคประชาธิปัตย์หึ่มๆนะคะแบ่งออกเป็น2เสียง2ฝ่ายด้วยกันกลุ่มหนึ่งของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย บอกว่าเขาจะมีการระดมทุนใช่ไหมคุณนุสรณ์น่าจะประมาณ8มีนาคมนะถ้าจำไม่ผิด8มีนาคมเนี่ยเขาบอกว่าระดมทุนกันเสร็จแล้วเนี่ยเตรียมที่จะยุบสภาเลือกตั้งในขณะที่มุมของคุณสุเทพค่ะไม่เอาอยากจะอยู่อยากแบบมีอำนาจอย่างเงี้ยไปนานๆอยากจะขออยู่นานๆได้ไหม แล้วก็เลยขอนู่นละค่ะประมาณ กลางพฤษภาคมกลางปีนู่นละค่ะคุณผู้ชมกว่าที่จะได้มีการเลือกตั้งกันเพราะฉะนั้นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตาดูก็คือนอกจากรัฐประหารจะเกิดขึ้นก่อนหรือไม่ระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพใครจะแน่กว่ากันค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่และอาจจะไม่สามารถทำตามเสียงเชียร์ของพี่น้องประชาชนได้นะครับก็คือกองทัพบกของไทยนั่นเอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันก่อนนู้นบอกว่าเรื่องของการทำปฏิวัติรัฐประหารไม่เคยคิดไม่เคยเตรียมเพราะว่าคนที่พูดเรื่องนี้ ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระคนพูดก็ไร้สาระเรื่องปฏิวัติก็ไร้สาระวันนี้พูดอีกบอกว่าไม่มีเวลาไปคิดเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันรกสมองอย่าไปคิดอย่าไปทำเลยดีกว่าแล้วก็ยังออกมาปรามเหมือนจะเตือนพวกเดียวกันเอง ในทำนองที่บอกว่า แม่ถ้ากองทัพไทยไปรบเนี่ยเราชนะเขาได้แน่นอน ไม่ต้องไปกลัวกัมพูชาไม่ต้องกลัวแต่วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปถอดรหัสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์บอกว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาไทยจะถูกโดดเดี่ยวทางการทหารทันที
เออ
หมายความว่าอะไรครับเรากำลังจะดันหลังคนของเรากองทัพของเราไปสู้กับทหารของกัมพูชา ซึ่งกัมพูชาเนี่ยเขามีสนธิสัญญาหรือที่เรียกว่าภาคีความช่วยเหลือทางการทหารนะฮะเขาทำไว้กับใครบ้างครับทำไว้กับเวียดนาม ทำไว้กับลาวครับทำไว้กับอินโดนีเซียแล้วก็ทำไว้กับพม่า เอาแล้วครับคุณผู้ชม
อืม
เราลองหลับตานึกภาพนะครับกัมพูชาเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านเรา เวียดนามก็อยู่ทิศตะวันออกครับลาวทิศตะวันออกแต่ว่าทิศตะวันตกนี่คือพม่า
อืม
บางคนหลับตานึกภาพว่าถ้าพม่ามาช่วยกัมพูชารบเนี่ยนะครับจะตีตลบหลังมาจากฝั่งตะวันตกหรือไม่ นี่ขนาดนั้นเลยนะครับ
อืม
แต่บางส่วนก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปคิดไกลขนาดนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องกลัว พม่าเนี่ยตอนนี้กำลังรวยครับเพราะอะไรทราบไหมฮะ
เพราะอะไรคะ
เขากำลังขายทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
เขาพบบ่อก๊าซแหล่งพลังงานทดแทนพลังงานสำรองมากมายมีทั้งโอ้โหสารพัดสารพันแหละครับเรียกว่าประเทศไหนเนี่ยที่ไปเจอเอาแหล่งพลังงานสำรองแหล่งใหม่ของโลกเนี่ยรวยทุกคน
อืม
เวียดนามเองครับก็ประสบความสำเร็จในการเป็นประเทศเศรษฐีใหม่ที่กำลังดีวันดีคืน แล้วเวียดนามก็จะมาช่วยกัมพูชารบกับไทยเพื่อมาชิงพื้นที่เพียงแค่ 4.6 ตารางกิโลเมตรอย่างนี้หรือพม่าเขาจะมาหรือ ในขณะที่ในภูมิภาคอาเซียนครับผมถามคุณกุลธิดา
ค่ะ
คุณกุลธิดาคิดว่าเขามีการจัดอันดับนะ ว่าแสนยานุภาพทางกองทัพ
อืม
คุณผู้ชมเคยส่ง SMS มาคุณนิสรนี่แกคงเป็นอาจารย์จริงๆอ่ะเพราะว่าแกชอบถามคุณธิดาตลอดเวลา ใน10ประเทศในอาเซียน
ค่ะ
คุณกุลธิดาคิดว่าความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของกองทัพไทยที่มีการสถาบันจัดอันดับนะ
อืม
ประเทศไทยมีกองทัพที่ดีที่สุดเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของอาเซียนกล้องแคบหน้าคุณกุลธิดาเลยครับ นี่อาเหมียเกวครับ คุณนายที่3กำลังคิดอยู่ครับตอนนี้คุณผู้ชม
อันดับที่สอง
อะไรนะ
อันดับที่สอง
ในอาเซียนนะฮะ
หรืออันดับที่หนึ่ง
อันดับที่2ในอาเซียนคุณผู้ชม เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับโอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมครับเขามีการจัดอันดับโดยสถาบันที่เขาวิเคราะห์เป็นเว็บไซต์นะครับชื่อเว็บไซต์เขาก็คือ globalfirepower.com globalfirepower.com เนี่ยวิเคราะห์ความแข็งแกร่งของกองทัพทั่วโลกโดยพิจารณาจากความพร้อมทางทหาร กำลังคนเนี่ย man power ของคนเนี่ยทหารชั้นนายสิบชั้นประทวนสัญญาบัตรอะไรเนี่ย
อืม
ที่เป็นกองกำลังรบเนี่ยดูด้วย
อืม
อาวุธมีแสนยานุภาพแค่ไหนอย่างไรดูเทคโนโลยี สมัยก่อนเนี่ยนะครับ การที่เขาจะเอาการคำนวณเป็นโปรแกรมเอาระเบิดไปทิ้งยามาซากิฮิโรชิมาเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งแปลกใหม่ของโลกแต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้วครับ ภรรยาเนี่ยจะหนีไปมีกิ๊กเนี่ยสามีสามารถติด GPS แล้วรู้เลยครับว่าไปอยู่ที่ไหนของกรุงเทพ
บางทีติดไว้ในรถเลยนะขับรถความเร็วเท่าไหร่นี่รู้ได้เลยนะ
ถูกไหมครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาดูทหารอาวุธเทคโนโลยีผลปรากฏว่ากองทัพไทยมีความแข็งแกร่งเป็นลำดับที่ 28 ของโลก
โอ้
ฝ่าย globalfirepower.com ในขณะที่ภูมิภาคอาเซียนครับเราเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนและเป็นอันดับ 6 ของเอเชีย ในอาเซียนเนี่ยให้ทายว่าเราเป็นรองประเทศไหน
อินโดนีเซียไหม
เราเป็นรองอินโดนีเซียคุณผู้ชมเพราะอินโดนีเซียมีประชากร200 กว่าล้านคน
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วสมการที่ผมเขียนก็คือว่าเขามีภาคีบันทึกข้อตกลงร่วมกันที่จะช่วยกันทางการทหาร ที่กัมพูชาเขาเป็นประเทศเล็กครับมีประชากร10
อืม
กว่าล้านคนเนี่ยฮะ
อืม
ไปเซ็นไว้กับลาวเซ็นไว้กับเวียดนามเซ็นไว้กับพม่าแล้วก็เซ็นไว้กับอินโดนีเซียของเราไปเซ็นไว้ใครทราบไหมฮะ
เซ็นกับใครคะ
เราเซ็นกับสิงคโปร์ครับ
อ๋อ
แล้วก็ร่วมรบไงคอบว่าโกเราไปสิงคโปร์บ้างนะสิงคโปร์มาบ้านเราบ้างแต่สิงคโปร์จะช่วยเราไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโลกมันก้าวไกลครับคนไทยต้องก้าวให้ทัน
อืม
วันนี้เขาทำสงครามด้านเศรษฐกิจกันหมดแล้ว
อืม
แต่เรากำลังจะไปชวนทหารไทยครับไปรบ แต่ยังไม่ถึงขั้นรบแบบนั้นครับคุณผู้ชมก็รบทางจิตวิทยาวันนี้มีการประชุมผบนขต
หน่วยของตูหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะผู้บัญชาการหน่วยขึ้นตรง
อ่า
เรียกว่ากองกำลังรบหลัก
ค่ะ
แต่ถ้าเสแดงบอกก็มานั่งคุยในรายการนี่แหละผบนขก
อืม
ผู้บัญชาการหน่วยของกู อันนี้ผบนขกนขตกับผู้บัญชาการหน่วยขึ้นตรง
อืม
ไปเช็คกันมาแล้ว
อ๋อ
ไม่มีหน่วยไหนอยากรบเลยครับคุณผู้ชม
เออ
ถ้าเสแดงบอกเนี่ยเสแดงต้องบอกว่า ทหารสมัยนี้ไม่ใช่ทหารนักรบหรอก
เป็น
เป็นทหารนักกอล์ฟ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญเรื่องปืนสั้นปืนยาวคำนวณพิกัดอะไรไม่ใช่ แต่ว่าเป็นคนที่คำนวณ powerpoint เก่ง แล้วก็เป็นนักรบ
อ๋อ
powerpoint คอยนำเสนอผลงานให้ผู้บังคับบัญชาเวลาผู้บังคับบัญชามาตรวจงานเอาละครับช่วงนี้นำคุณผู้ชมไปฟังเสียงประชาชนในประเด็นที่เราชวนคุณผู้ชมคิดและคุยเมื่อคืนนี้ครับ
อืม แหมก็เมื่อคืนนี้แหละค่ะคำตัดสินจากประเทศกัมพูชาก็ออกมาโดยจำคุกคุณวีระสมความคิดเนี่ย8 ปีคุณราตรีเนี่ย6 ปีโดยไม่รอลงอาญาถามคุณผู้ชมนะคะว่าคิดเห็นอย่างไรซึ่งคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาผ่านทางบริการอนุสรณ์อาสากับสภาผู้ชมที่ 1900222107 ไปฟังข้อคิดความเห็นที่ทางคุณผู้ชมฝากเสียงกันเข้ามาเลยนะคะในช่วงของเสียงประชาชนค่ะ
จำคุกวีระ8 ปีราตรี6 ปีไม่รอลงอาญาศาลเขาก็ยุติธรรมดีนะคะถ้าเป็นอย่างที่เขาตัดสินจริงและอย่างเป็นข่าวจริงที่คุณวีระเคยเดินทางไป 3-4 ครั้งแล้วเหมือนคุณมีบ้านนะฮะแขกที่ได้เข้าบ้านคุณไม่ได้รับอนุญาตคุณจะเอาเรื่องไหมแต่คนดีของเราสิคะติดคุกอยู่ประเทศไทยความยุติธรรมก็คงมีสำหรับประเทศเขมรแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
น่ายกย่องสรรเสริญยันยอปอปั้นจริงๆกับวีรกรรมของทั้งสองท่านแต่อย่างไรก็ยังดีกว่าเด็กในคาถาของนายมากพอเข้าบ้านได้แล้วก็ยื่นมือไปตีหัวเขาแบบนี้ไม่ใช่นิสัยของนักเลงถ้ามีเพื่อนอย่างนี้ไม่มีดีกว่าครับ
ถ้าอยากบอกว่าวีระสมความคิดน่ะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวีระสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าจากชัยไพบึงครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผู้รักประชาธิปไตยชัยภูมิครับทหารปฏิวัติครั้งที่แล้ว แล้วเขามาตั้งพรรคการเมืองจะให้ประชาชนคิดยังไงครับ ใช่ทำเพื่อประเทศชาติหรือทำเพื่อตัวเอง หรือทำเพื่อพวกพ้อง สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสำหรับทุกเสียงที่ฝากไว้ในช่วงเสียงประชาชนนะครับ